ครับเสียงปรบมือต้อนรับกับวงมิสกบสั่งลุย
สวัสดีค่ะ เรา วงมิตรกบสั่งลุยนะคะ วันนี้จะมาในบทเพลงอีกแล้วค่ะ แล้วก็เพลงแปะหัวใจ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ฉันนั่งมองดูเธอรู้สึกว่าฉันนั้นเหมือนได้เจอกับความรักที่ตามหา ฉันนั้นคิดที่ได้ได้ตามอิจฉาตัวเองได้ไปที่ได้เจอ ฟ้าประทานให้ได้เจอฝันเมื่อเราได้เจอเธอก่อน ก่อนที่ฉันจะจางหายไป ฟ้านำพาให้เจอกัน รักของเราชั่วนิรันดร์ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวันเหมือนเธอนั้นเป็นฉันดอกไม้สวยงามเกินกว่าใครคนไหนขอเดินจูงมือเธอได้ไหมหัวใจฉันคงไม่หยุดยิ้มนั่งมองทุกทียิ่งน่ารักเหมือนครั้งแรกที่เราพบกันยังคงน่ารักฉันวันนั้นฉันตกหลุมรักเธออีกแล้วจะมองทางซ้ายทางขวาเธอไม่ได้สวยที่บอกสักฉันก็อบอุ่นกันวันนั้นที่เธอนั้นโอบกอดเรามาเราตอนเราจีบกันมันยากกว่าข้อสอบฉันเป็นน้ำมันแค่คำถามส่วนเธอนี่แหละคือคำตอบปิ๊งถ้าเกิดว่าฉันนั้นการไม่การใน universe ตามผ่านฉันละมังกุฎเลย It's on my love จะเชื่อในผมเลยคิดไหมที่เรานั้นเจอกันก็เหมือนพระจันทร์ดวงเดียวที่เธอเรายังมองมาในวันฤดูร้อนจนไม่ไม้ผลิบานเป็นความรักที่ชมพูความรู้สึกเหมือนจะจางดูว่าตอนเราเก่าฝุ่นเก่าแบบบางๆแต่ว่าวันนี้ฉันรักคนอีกแล้วฟ้าบันดาลให้ได้เจอฝันเมื่อเราได้เจอเธอก่อน ก่อนที่ฉันจะจางหายไป ฟ้านำพาให้เจอกันรักของเราชั่วนิรันดร์ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวันเหมือนเธอนั้นเป็นฉันดอกไม้สวยงามเกินกว่าใครคนไหนขอเดินจูงมือเธอได้ไหมหัวใจฉันคงไม่หยุดยิ้มนั่งมองทุกทียิ่งน่ารักเหมือนครั้งแรกที่เราพบกันยังคงน่ารักฉันวันนั้นฉันตกหลุมรักเธออีกแล้ว แล้วก็บทเพลงต่อไปเพลงแปะหัวใจค่ะ เอาใหม่เลิก intro ไม่ชอบจริงๆที่เธอมีคนมากมายมาทักไม่ชอบเลยเวลามีใครชมเธอน่ารักจำเป็นแค่คิดว่าพี่ชายแค่มองก็รู้ว่าไม่ใช่แต่ว่าตัวฉันแค่ฟังเท่านั้นไม่มีสิทธิ์พูดอะไร ยิ่งอยู่ใกล้เธอเท่าใด I wanna kiss you ไหมที่เดียวของเราแค่เพื่อนสนิทฉันเข้าใจ ตอนนี้ยังไม่มีสิทธิ์เธอจะหึงก็คงจะผิดแอบหวงแค่นี้เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม แปะหัวใจเอาไว้ข้างล่างใต้คอมเมนต์เพื่อว่าใครมาเห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่เคยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ แปะหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไป ยังไม่รู้รู้นี่เป็นไงแต่ที่รู้รู้วันนี้จะบอกเธอไว้ ว่าคนนี้ฉันจอง รู้ไหมเวลาที่เธอสำดีกับใคร ไม่ค่อยชอบใจ เท่าใดดอกแต่ฉันก็แค่ เพื่อนเธอ ทำได้ก็เพียงแค่มอง แม้ความจริงไม่ชอบให้เธอใกล้ใคร ไม่ชอบให้ใครใกล้เธอ อยากบอกให้ดู เท่าใด แต่คิดในใจ แค่นั้นพอ แต่หัวใจเอาไว้ข้างล่างใต้คอมเมนต์เพื่อว่าใครมาเห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่เคยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ แต่หัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไป เอาจริงไม่รู้นี่เกันใหญ่แต่ที่รู้ๆวันนี้จะบอกเธอไว้ ว่าคนนี้ฉันจอง ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับมิสกบสั่งลุยหน่อยครับขอบคุณเสียงปรบมือนะครับเรียนเชิญท่านคณะกรรมการครับ
เดี๋ยวจะมีมาสเตอร์โอเล่สั่งลุยอีกเปล่ามีอีกเปล่า มีมาสเตอร์ป๊อปอะไรมาอีกไหม เวลาเธอยืนคุยกับมิดกบนี่เธอต้องมองอย่างนี้ป่ะเพราะมิดกบแค่ไหล่เธอใช่ไหม โอเค <coughs> ก็ก่อนอื่นชมเลยเสียงน่ารักมาก เสียงน่ารักนะก็จุ๊บกุ้งจิ๋มดีดีดีเลย นะแต่ว่ามีนิดเดียวช่วงท้ายๆเพลงเมื่อกี้เนี่ยแกว่งนิดนึงเราจะขึ้นเสียงดังปุ๊บเราคุมเสียงตัวเองไม่อยู่ปุ๊บมันแหกไปเลยอันนี้รู้ตัวใช่ไหมครับโอเคดีแล้วไม่มีคอมเมนต์อะไรส่วนกีตาร์ สองเพลงนี้เล่นคีย์เดียวกันปะ ไม่ใช่ไหม คราวนี้การเล่นของหนูอะ อย่างเพลงแรกอะมันเบาไปเหมือนเราไม่กล้าที่จะตีคอร์ดใช่ไหมใช่ไหมแต่เพลงสองเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วเพราะฉะนั้นความมั่นใจอะต้องพกมาก่อน นะ 100% เราเอามาสัก200ก่อนไม่เป็นไรหยิบมาก่อนมาเล่นไปก่อนเลยคราวนี้อยู่ที่การควบคุมและคราวนี้การเล่นกีตาร์เนี่ยมันจะมีข้อแขนกับเราเหวี่ยงแขนกับเหวี่ยงข้อมืออันไหนที่มันดีกว่าลองไปฝึกแล้วกันนะกับแค่นี้กับอย่างนี้ เหมือนกันไหมดีดอย่างนี้กับดีดแค่นี้ อันไหนมันดูง่ายกว่ากันและจะมีน้ำหนักมากกว่ากันลองไปฝึกดูเนาะเข้าใจไหมครับแล้วก็หนูจะเล่นได้แค่คอร์ดนอกอย่างเดียวใช่ไหม คอร์ดในได้ไหม ถ้าเราเพิ่มเติมเราจะได้มิติของเสียงเพิ่มมากยิ่งขึ้น เข้าใจไหมครับเราเลยอาจจะเล่น G ข้างนอกเรามาเล่น G bar 3บ้างนะครับเราเล่น G form D ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไปเพิ่มเติม E minor เอามาเล่น D form นี้เล่นฟอร์มนี้อะไรประมาณนี้มันจะได้เสียงที่มันต่างกัน แต่ว่าอย่าลืมความเป็นเบสของกีตาร์มันก็ต้องพุ่งขึ้นมาด้วยนะยังดีที่นักร้อง ร้องดีอ่ะมันก็เลยทำให้ วงออกมาดีเลย โอเคไหม เยี่ยมครับพรุ่งนี้ถ้าเจอกันก็ขึ้นเสียงสูงอย่าเพิ่งแกว่งนะไปเรื่อยๆควบคุมเสียงไปให้ได้ หวังว่าจะได้เจอกันพรุ่งนี้
ขอบคุณครับเสียงปรบมือกับท่านคณะกรรมการด้วยครับท่านอาจารย์กล้วยนะครับอนุชาสิงห์กระปะวิโรจน์ครับอาจารย์สมาคม แห่งดนตรีประเทศไทยนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
โอ้ย ตกประจำเลยสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรม
ขอ สมาคมใช่ไหมดนตรีแห่งประเทศไทย
เฮ้ยถ้ามันยาวไปมันต้องอ่าน
<laughs> ขอบคุณท่านอาจารย์ด้วยกันเนาะนะครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์ได้มอบให้นะครับติชมให้กับน้องๆทุกๆวงนะครับที่ได้รับนะครับ